โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมLasNoChesผมเลยในอยู่เกม League of Legends นั่นเองนะครับ วันนี้เราอยู่กับตัว Kog'Maw ADC นั่นเองนะครับ ADC ตัวนี้เป็น ADC ที่ตอนนี้นี่เป็นที่นิยมก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากผมเห็น skill มาแล้วนะครับรัวเหลือเกินนะฮะเป็นอะไรที่แบบ ฮิตกันมากเลยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาลองเล่นดูแล้วกันนะฮะ หลายคนที่ติดตามคงรู้นะว่าผมเล่น ADC ไม่เก่งนะฮะ แต่รับรองว่าจะไม่เป็นตัวถ่วงของทีมจะไม่แจกแน่นอนฮะ โอเคเรามาช่วยซินเฉาฟาร์มนะ เอากลอมก่อนนั่นเองนะครับ โอเค ผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่าจะทำให้เต็มที่สุดนะ ถึงแม้จะกากก็เหอะนะ โอเค ยิงไป มันยิงรัวจริงๆนะก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะออกไอ้นี่อย่างแรกเลยแน่นอนนะครับผม แรงแรงใช้ได้ มาลุย เจออะไรวะเนี่ย มิสฟอร์จูนกับ มอร์กาน่า ไหวอยู่ไหวอยู่ โดนชิงอีก โอ้ยเจ็บ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันยิงชิงอย่างเดียวเลยเนาะมิสฟอร์จูนเนี่ย ทีโมหายเหรอคงหายตัวอยู่แถวนั้นเปล่า โอเคนะครับผมมา ไม่โดนโดนคลิปเฉย ใจเย็นฮะ ก็ฟาร์มกันไปก่อนนั่นเองนี่เห็นแล้วทีโมแม่งโผล่มาแล้ว เอาซะ จินเกือบตายนะฮะ โถ่เอ้ยแม่งไอ้นี่นะฮะ minion แม่งบัง ใจเย็น
Blood.
ง่ากรี top lane first blood เชนได้แล้วนะฮะ
An ally has been slain.
แล้วทีโมก็ kill จินเรียบร้อย
An enemy has been
เฉามันก็เก็บแล้วก็ตาย double kill นะฮะ
double kill.
ทีโม double kill เฉย มันคุ้มไหมนี่ ผมก็เล่น ADC ไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ก็มีพื้นฐานอยู่ ปาหนืดไปดิ เฮ้ย เนินเนินเนินถอยถอย โอ้ยจะตายจะตายเอานะเราเนี่ยแต่เมื่อกี้มิฟอร์จูนเจอระดมยิงของเราเข้าไปนะ พยายามทำให้มันเลือดมันเหลือน้อยที่สุดเวลาเราตายเราจะได้วิ่งไปหามันนะมันจะระเบิดตัวเองนั่นเอง เอาดิเอาดิ เฮ้ยโอ้โหเกือบตกใจ เออนั่นแหละเยี่ยมเราเกือบตายนะฮะแต่เราก็ได้คิว
An enemy has been slain.
อากลีแม่งโหดว่ะ เรากลับบ้านดีกว่านะครับ กี้ถ้าเราไม่แฟดเราก็ไม่ได้คิวนะผมนะหลายคนถามแฟดทำเพื่อ ไม่แฟดก็ไม่ได้คิวซิ ออกนี่ก่อนเลย damage มาก่อนแล้วกันแล้วเวทก็ตามมาทีหลังนะ ไปลุย Unlock skin นี้นี่ผมไม่เคยเห็นเลยนะ แต่ก็สวยดีนะแต่ผมว่า Mega Unlock สวยกว่านะครับ Mega Unlock สวยกว่าแน่นอน ของเมาส์นะฮะนี่เป็นเหมือน item ส่วนตัวของมันเลยก็ได้ item เฉพาะตัวเลยนะฮะ sup มันกลับบ้านเหรอมอร์กาน่าน่าจะกลับนะ
An ally has been slain.
กำ unlock jungle นะฮะ เจ็บไปดิ พ่นไปดิพ่นโหรัวมากฮะ อัพ skill 2นี่แหละเป็นหลักนะฮะสุดยอด มาละ sup มาแล้วนะครับ sup เราก็มาแล้วเว้ย ยิงมันยิงมันยิงมัน อะไรเล่ายิงอยู่ได้นั่นแหละ support โดนไปมั่ง unlock ฟาร์มนะฮะระวัง gank ด้วยแล้วกัน ระวังมัน Dark Manning นะครับ skill ล็อกของมันอะ เฮ้ยไม่โดน เจ็บ ระวังมันชิ่งมาโดนนะฮะ เอ้ยเกือบโดน อะไรแล้วอะไรแล้ว แหมจะโดด <laughs> มาโดนลมนะฮะ เอ้ยไม่โดนโถ ถอยก่อนถอยก่อน โอ้ยโดนไอ้บ่อเนี่ยนะฮะ
Enemy has been slain.
เป็น skill ที่สุดยอดมาก skill รัวมันเนี่ย
Enemy has been slain. An ally has been slain.
อ๋อได้แล้วได้อยู่ได้อยู่
An enemy has been slain.
ไม่โดนอีก โดนชิ่งเลยอีกเรา อะไรแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันจะหามุมล็อกเราให้ได้เลยเนี่ยมอร์กาน่านะฮะ
Team has destroyed.
ผมแตกเรียบร้อยจะสู้ไหวไหมเนี่ยไหวดิเวลก็ชนะแล้ว อะไร เฮ้ยอันหลอกมา
Enemy has been slain.
คิวได้แต่ก็ตายนะฮะ ตายอยู่แล้วล่ะ เฮ้ยไม่แน่ ไม่แน่ไม่แน่ถ้าจินไปช่วยแต่ทีโม่ไม่มารอดนะ โอ้ยน่ารำคาญนะไอ้ skill ไว้ skill E มันอะ ฟาร์มก่อนเฮ้ยระวัง ปะโถเอ้ยโดนจนได้ ไม่รอดแล้วละฮะเรา วันนี้ดิเฮ้ย เดินมาเดินมาโอ้ยไม่ถึง จะโดนดีๆสักหน่อย เยี่ยมเออนั่นแหละ โอเคยังได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่แหมนึกว่าจะเอาไม่ได้นะครับ อากาลีสักอย่าง สบายไป8อย่างยังไงยังไงเออนั่นแหละตายไม่รอด
An ally has been slain.
เดี๋ยวเราเอาอันนี้ก่อนละกัน โอเค ไปต่อนะครับ มานาจะหมดแล้วใช้ skill เยอะ
An enemy has been slain.
skin มันช่างจ้าเหลือเกินนะ skin ของมิสฟอร์จูนนะฮะ โอ้ย ทำไมมันต้องมี เรียบร้อยครับ มอร์กาน่าได้ kill อีกแล้วเหรอ มอร์กาน่าได้ kill อีกแล้วนะฮะ โถทำต้องโดนล็อกแล้วก็ตามมันติแม่งมาเป็น combo เลยนะฮะ ช่วยเลนนี้หน่อยละกันจ้ะ
Killing spree.
ดูจากค่าแล้วเราไม่อยากรอเงินอ่ะ งั้นไปเลยดีกว่า อากาลีแม่งโหดจริง อะไรวะไม่ไหวนะฮะ นิดเดียวเอง ตีอีกทีนึงก็ตายแล้วนะฮะ เอาไปตีเชนซะ เชนต้องตาย ไม่ตายหรอกครับ เราจะหยุดนิ่งกันเพื่อ ไม่รอด
Has been slain.
เอาแล้วนี่ยังไง เออ นั่นแหละ เยี่ยมนะฮะ แหม ตอนแรกจะใส่ skill มันดันมันไปซะนู่นเลย โถ่เอ้ย โดนล็อกนะ ตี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  โอ้ โดน เอาดิ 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 โอเคได้เวลาเราออกของแล้วนะฮะ ได้เวลาออกของแล้วเว้ยนะครับ ไอเทมที่สุดยอดมากเลยนะครับ เฮ้ยแต่จะได้มา นี่ถ้าผมไม่ได้ยินเสียงมันก็ <laughs> ผมอาจจะไม่กลับก็ได้เนี่ย ต้องขอบคุณ skin มันนะครับทำให้ได้ยินเสียง
An enemy has been slain.
คิวได้จนได้นะ
Double kill.
เอายังตายเว้ย
An ally has been slain.
ไปลุย ตอนนี้เราได้เทมชิ้นนี้แล้วนะครับ ต่อไปออกไอ้นี่เลยดีกว่าธนูเฮอริเคนนะครับผมตีไวมากๆนั่นเอง โอ้โหชิงโคตรแรง ชิงโคตรแรงเลยนะเมื่อกี้ มันเตรียมแล้ว โอ้โหยังโดนอีกเหรอ โถ่เอ้ย มานี่หนูไม่ทันนะครับเยี่ยมแม่งโดนล็อกบวกกับ อันติ เฮ้ยมันถึกนะเนี่ยออกแนวถึกๆนะครับอากาลิ เห็นอย่างนี้นี่ออกแนวถึกๆโอ้โห ผมต้องลองเล่นอากาลิสายนี้มั่งแล้วนะครับ ไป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 
Your turret has been destroyed.
ไปเล่นอื่นมั่งแม่งเจอมอร์กาน่าน่าเบื่อนะ อะไรเล่าอันหลอก เราก็เดินช้าจังเลย
Your team has destroyed.
ยิงมันยิงมันยิงมัน
Ally has been slain.
โอ้ยตายอีกเรา โอ้มไม่ได้เรื่องเท่าไหร่เลย ไม่ได้แรงอะไรเท่าไหร่เลยนะครับ นั่นแหละโหแม่โคตร สุดยอดนะอัดหน้าไปเลยทีโม่สมแล้วล่ะนะ อากาลีแม่งสุดยอดแหละเดี๋ยวผมจะลองเล่นสายนี้ดูนะฮะ damage กึ่งแท้ง ไปต่อ มังกรก็ยังไม่มานะครับอีก2นาที นั่นแหละยิงเข้าไปยิงเข้าไป โคตรจะรัวนะฮะ อ้าวนี่มันมิสฟอร์จูน มิสฟอร์จูนไปทางนี้อ่ะ อีกแล้วเหรอก็โถ่เอ้ยคอมโบเดียวดับเรา เซ็งนะครับโดนมอร์กาน่าล็อกนี่คือแบบจบอะนะฮะ ยอดเลยมอร์กาน่า เฮอริเคนโอเค ไปบนไปบนดีกว่า เดี๋ยวออกเฮอริเคนเสร็จน่าจะออกเบลุงคิงนะครับ เอาไว้ตัดเลื่อยพวกตัวหนาๆหน่อย เดี๋ยวไปช่วยบนเดี๋ยวช่วยบน เดินช้าเหลือเกินเรา เอาอ่ะ ยิงมันนั่นแหละ
An ally has been slain.
อยู่สโลว์ไว้ นั่นแหละ double kill นะครับ เชนยังอยู่ข้างหลัง ยิงไปยิงไปนั่นแหละเยี่ยมขอแล้วกันนะครับ คิวทีเดียว3ตัวติดเลย ยอดนะฮะตัวนี้มันก็ใช้ได้เลยนะท่านผู้ชม ขนาดผมเล่นกากๆผมยังเล่นโหดเลยเพราะตัวนี้แหละฮะ โอ้ยเห็ดแม่งแรง เราได้เฮอริเคนยังวะได้แล้วนะเดี๋ยวเอากลับไปออกเลยแล้วกัน ไปลุย ลุยนะครับลุยต่อลุยต่อ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ชิโม่นี่เป่าแรงนะ โอเคไปเรื่อยๆยอดนะฮะ มังกรมังกรไปมังกรดีกว่านะฮะ เร็วมังกรมังกร อ้าวสวัสดีพวก โอ้ยมิสวาจูนสกิล W อีกแล้วเหรอ ฮารุสมั่งใครได้ ยังไงยังไงข้างบนยังไงโอ้ยเชนนั้นสู้ไม่ได้หรอกนะครับ แต่ระวังโดนแก๊งแล้วกัน
An enemy has been slain.
ดันไว้ลูก ปายิงรัวๆเลย ยิงโคตรรัวเลยนะครับ
Ally has been slain.
ไม่โดนอีก
Enemy killing spree.
อะไรแล้วอะไรแล้วยิงไม่โดน ยิงโดนนะแต่ตาบอดอยู่นั่นเอง มาแล้วมันมาแล้ว นี่นะเรามีแฟลชนะฮะ ยิงมันเอาเงินเอาเงิน โอ้ยเดินเร็วชะมัดเลย รู้สึกอยากได้บูจังเลยนะครับมานานใช้เยอะเหลือเกิน โอ้14 วิเขาเอาก็ไปมิเลนเขาเจ้านะ ไปกลับบ้านดีกว่า ออก damage สักชิ้น มาไม่พอนี่เหมือนกันเอานี่อันนึงแล้วกันเจาะ C1 นะฮะ ตอนแรกกะจะออกเป็นลุงคิงเงินไม่พอดูเลือดมัน900ช่างมัน ออกเนี่ย C1 เสริม damage ให้หนักๆดีกว่านะครับ จริงๆแบบลุงคิงก็ดีนะครับ แต่ขอออก C1 ก่อนแล้วกัน IE นะผม อ๋อจะรัวแข่งหรือเปล่า อ้าวเชนมาไม่ทันนะจ๊ะ ตายก่อนนะ เชนมันอยู่แถวนี้นี่หว่า ยิงไปดิรัวเลยจังหวะนี้ ของมันรัวเนี่ยโอ้โหหมอกันหน้าอีกแล้วนะแม่งแรงกว่ามิสฟอร์จูนอีก หมอกันหน้านี่แม่งแรงกว่ามิสฟอร์จูนอีกนะครับ มิสฟอร์จูนใช้ ulti ผมใช้ skill W skill W ผมแม่งไอ้นี่กว่านะฮะ อ๋อโดน หลบเป็น The Matrix เลย ยิงแทบไม่เข้านะฮะเจอ คนมีไฟบวกกับไอ้นี่เข้าไป สปิริตวิเศษกำลังจะมานะ ที่น่าจะเมื่อกี้ไปต่อ ถ้าโดนล็อกนี่มีสิทธิ์ตายนะเมื่อกี้ ทำไมต้องมีแต่เราที่โดนนะครับ เอาไปดิ โดนขู่โคตรแรง ต้องออกดูเลือดแล้วฮะ ไม่มีอะไรให้เราฟาร์มเลยเนี่ย โอเคหมามาแล้วนะครับเดี๋ยวไปเอาหมาแล้วก็ไปออกดูเลือดอันเล็กดีกว่านะฮะเนื่องจากไม่ไหวว่าทีโม่แบบนี้เราไม่อยากกลับบ้านบ่อยนะออกดูเลือดมานิดนึงดีกว่า ออกดูเลือดดูเลือด นี่นะดูเลือดอันเล็กนะฮะ ดูเลือด 10% ไปลุยต่อ มาละตัวนี้ เราเดินอยู่เราเดินอยู่ใจเย็น มาแล้ว
Your turret has been destroyed.
เจ็บ โอ้โถเอ้ยดีแล้วนี่แล้ว โอ้โถแม่ง อีกแล้วเหรอ โดนมองกันหน้าเราอีกแล้วนะฮะ
An enemy has been slain.
โอ้ยขอเห็ดก่อนเอ้ยขอไม่ได้ขอเห็ดขอตาย โอ้โถเอ้ยเซ็ง นั่นแหละเยี่ยมเอานี่เลยเอานี่เลยป้อมเลย
Aced.
กี้เราก็คิวไปเยอะนะ8ตัวกันเลยเดียวรวมทั้งหมด เจดิโดฟัดมา รอแป๊บรอแป๊บ
Has destroyed a turret.
ไปเอาล่างกันดีกว่า ไม่ได้นะเจเชนไม่งั้นเตะให้เกาะ เราโซโล่มังกรดีกว่านะฮะ น่าจะไหวแหละ เจนน่า ยิงรัวๆไปเลยจังหวะนี้ ยิงรัวๆไปเลยนะครับผมไหวอยู่แล้วแต่แม่งมาไง อะไรเราจะโม่ ยิงไปไอ้นี่มันเฉยๆนะครับ ดูดเลือดเฉยๆ ดูดเลือดดูดเลือดดูเลือดดูเลือด เลือดเต็มจนได้นะไปกลับ ออกนี่เลยนะผม เคเบียฟซอสนั่นเองไปลุยกลางกัน ทำไมมันนั่นมันว่าแล้วต้องมีสัญญา ผมกำลังจะพูดเลยว่าทำไมมันไม่กด เร็ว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  สวัสดีครับผมเองเคยเห็นหรือเปล่า โอ้ยโอ้ยเกือบ เหยียบเห็ดนี่ก็ลดไปครึ่งหลอดเลยนะครับ อ้าวโอ้โห เรานี่จะแจมซะหน่อย เอ้ยมานี่ <laughs> แฟดไฟเขาจิ้มทำไมแต่แย่ผมฆ่าโอ้ อ้าวกามโดนซะอีก นั่นแหละ หน้าได้เฉยเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวผมขอสักตัวดิ เออนั่นแหละบอกแล้วขอสักตัว ปะโถเอ้ยให้คนนี้เขาแทง ได้อยู่แล้ว เนี่ยจีจีเลย สายนี้ถึกมากเดี๋ยวผมลองเล่นอากาลิสายนั้นดีกว่านะผม โอเคนะ วันนี้ก็มาเล่น ADC ที่เขาว่าฮิตกันตอนนี้เลยนะ หลายคนก็คงเล่นแล้วใช่ไหมโอเค ก็มาเล่นให้ดูนะครับ ก็ไม่ได้เก่งอะไรมาก ผิดพลาดตรงไหนขออภัยนะครับ กากตรงไหนอ่อนตรงไหนก็อภัยด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ